ควายน้อยฮ้อนแดดพี่น้อง ฮ้อนแดดมานอนตากแดดอยู่ บ่เข้าฮ่ม พุ้น เซาแหบๆ อยู่ ฟังเสียงเซา มาเอาไปนอนน้ำครับวันนี้ครับ พาไปลงน้ำ มานอนตากแดดอยู่ ไปลงน้ำก่อนครับ พุ้น แล่นลงเลยพี่น้อง เพิ่นเคยลงนะ เคยลง อันนี้ครั้งที่สองครับ มุดเลยครับ เล่นน้ำมุดเลย เล่นน้ำเก่งแฮงครับ ครั้งที่สองครับ ความน่ารักของควายน้อยครับ เพิ่นฮ้อนแดด เพิ่นได้มาลงน้ำ มุดเล่นไปมาเลย เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งครับ คลิปนี้ถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ้านนา Channel เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ ครับ มาเล่นน้ำกับอ้ายเพิ่น มุดเก่งแฮงครับ ครั้งที่สอง ครับผม สวัสดีครับ